สวัสดีคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThipZester กับเกม Pocket Incoming นั่นเองนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อกันที่โปเกมอนระดับ S สายควบคุมที่น่าปั้นกันนั่นเองนะจะมีตัวไหนบ้างมีตัวที่ทุกคนปั้นไหมนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเพียงแนวเนาะแนวเพื่อที่จะให้ทุกคนแบบว่าไปดูเป็นแบบอย่างอะไรอย่างนี้แต่บางคนอาจจะไม่ชอบที่แนะนำก็ได้ก็ไม่ว่ากันนะทุกคนนะก็เดี๋ยวถ้าเป็นสายอื่นๆแล้วหรือเป็นระดับ S พัทเนี่ยก็รอกันต่อไปนะเดี๋ยวจะทยอยทำให้นั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีตัวไหนบ้างที่น่าปั้นสำหรับสายควบคุมนะฮะสำหรับตัวแรกก็คือน้ำแข็งตัวนี้นะคะหรือฟิจิโอนั่นเองเนาะสำหรับตัวนี้เป็นตัวที่สร้างความน่ารำคาญอีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งเลยนะยิ่งแบบดาวเยอะเนี่ยก็จะทำให้ฝั่งศัตรูติดแช่แข็งรัวๆนั่นเองเนาะทั้งเราลง arena เอยลงด่านเอยอะไรอย่างนี้ก็จะสร้างความรำคาญให้กับฝั่งตรงข้ามได้เยอะเลยทีเดียวนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะหาเศษหาตัวเนี่ยค่อนข้างง่ายเนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่ skill ก่อน skill เนี่ยมันจะเป็นสายแบบธาตุน้ำแข็งไปเลยนะทุกคนไม่มีธาตุอื่นๆนะ skill แต่ละ skill ก็จะเป็นสาย special attack นั่นเองนะทุกคนเรามาดู passive กันเนาะ passive ของเจ้าตัวน้ำแข็งหรือฟิจิโอเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ passive ของมันก็คือการเพิ่มนะพลังป้องกัน Special Defense นะ 40% 2 รอบก่อนการต่อสู้นะไม่สามารถลบล้างได้จากการถูกโจมตีจะสะท้อนผลด้านลบแบบสุ่ม 1 ผลนะต่อผู้โจมตีเนาะโดยมีโอกาส 20% ที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะแช่แข็งเป็นเวลา 1 รอบนั่นเองนะสถานะแช่แข็งเนี่ยก็คือเป้าหมายไม่สามารถเคลื่อนที่ได้และจะยกเลิกการแช่แข็งก็ต่อเมื่อความเสียหายรวมที่ได้รับเนี่ยสูงกว่า 35% ของ HP นั่นเองถ้าฟีจิโอปลดล็อกถึง 8 ดาวปุ๊บถ้าอัพถึง 8 ดาวนะทุกคนก็ passive ของมันเนี่ยจะเพิ่มเอฟเฟกต์โอกาสในการแช่แข็งเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 10% เมื่อสะท้อนกลับนั่นเองนะสำหรับ passive ของเจ้าตัวฟรีจิโอนั่นเองเนาะก็จะติดแช่แข็งรัวๆแหละนะทุกคนถ้าแบบเราอัพดาวไปเรื่อยๆอัพดาวยาวๆนั่นเองยิ่งดาวเยอะเนี่ยก็จะติดแช่แข็งรัวๆนั่นเองนะถ้าใครโชคดีแบบสุ่มในตู้สุ่มมาเนี่ยแล้วได้ตัวนี้มาก็สามารถปั้นยาวๆไปจนถึงเรามีตัวระดับ S+ ในทีมครบก็ได้นะทุกคนสำหรับสายควบคุมนะหรือได้สายควบคุมระดับ S+ มาก็อาจจะเปลี่ยนตัวนี้ออกก็ได้เอาตัวนี้ไปแบบทีมสำรองก็ได้นะทุกคนวิธีการหาเศษเนี่ยจะหาได้จากที่ไหนบ้างสำหรับ VGO ตัวนี้นะก็คือด่านยากนั่นเองด่านยากก็ต้องผ่านด่านก่อนถึงจะกดกวดล้างได้นั่นเองเนาะก็ 8-3 แล้วก็ด่านยาก 16-5 แล้วก็ตู้สุ่มนะตู้สุ่มตัวระดับ S ตู้สุ่มปกติของมันนี่แหละนะแล้วก็เรื่องของตู้เศษอะไรอย่างนี้ถ้าดวงดีก็จะได้มาช่วงแรกๆก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเพราะมันจะทำให้ศัตรูติดแช่แข็งนั่นเองแล้วทำให้สายโจมตีของฝั่งเราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะเรามาดูร้านค้าร้านค้าก็สามารถแลกได้แต่ต้องดองเหรียญตรงนี้ เหรียญกิลนะคะ เอาไว้แลกนั่นเองเนาะก็สามารถกดแลกได้ตรงนี้นะ5เศษเนี่ยจะใช้ 1,500 เหรียญนั่นเองนะแล้วก็ในตู้สุ่มต่างๆ ถ้าดวงดีก็สามารถปั้นได้นั่นเองเนาะสำหรับตัวที่ 2 เราก็จะแนะนำเป็นตัวเซอร์ไนท์เลยนั่นเองนะ ก็คือเป็นธาตุพลังจิต fairy นะทุกคน ก็ในการอัพร่างเนี่ย จริงๆมันมีอยู่ 2 ร่างนะ ที่จะสามารถอัพได้เนาะก็คือร่างตัวเซอร์ไนท์กับร่างนี้ ร่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่สายควบคุมนะ เป็นสาย damage เนาะก็จะเป็นพลังจิตกับต่อสู้นั่นเอง ถ้าอยากเล่นสายควบคุมแนะนำให้อัพเป็นร่างของเซอร์ไนท์นะ แล้วก็อัพไปยาวๆจนถึงร่าง mega ได้เลยนะสำหรับตัวนี้เป็นตัวที่ทำความปั่นป่วนให้กับทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ดีอีกเหมือนกันนะสำหรับตัวสายควบคุมตัวนี้นั่นเอง ร่างแรกจะเป็นร่างนี้นะทุกคนร่าง 2 ร่างนี้ร่าง 3 แล้วแต่เราจะเลือกนะจะเป็นร่างไหน ถ้าเราอัพร่างไหนปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถอัพยาวไปจนถึง mega ได้เลย อันนี้เป็นเมกาเซอร์ไนท์นั่นเองนะก็ skill ต่างๆ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง skill ต่างๆก็จะเป็นสาย Special Attack เนาะ skill แรกเป็นพลังจิต skill 2เป็น fairy skill ulti เนี่ยก็จะเป็นพลังจิตนะมาดู passive กันว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวเซอร์ไนท์ตัวนี้นั่นเอง passive ของเซอร์ไนท์เนี่ยก็คือมีโอกาส 20%ที่จะสร้างเป้าหมายศัตรูแบบสุ่มด้วยแบบให้มันติดหลงใหลนะหรือแบบเป็นติดรูปหัวใจเนาะทำให้มันหลงใหลนั่นเองฝั่งศัตรูนะเป็นเวลา 1 รอบนะ เมื่อปลดล็อกถึง 8 ดาวเนี่ยก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์นี้ก็คือมีโอกาสถึง 50%นะจาก 20 เนี่ยถ้าปลดล็อกถึง 8 ดาวมีโอกาสถึง 50%เลย ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยหรือเป้าหมายนะคะติดสถานะหลงใหลหรือติดรูปหัวใจเนาะก็จะเป็นการแบบควบคุมนะทำให้ฝั่งศัตรูติดรูปหัวใจนั่นเองนะทุกคนสำหรับตัวเซอร์ไนท์นั่นเองนะเป็นตัวที่ปั่นป่วน ก็เรามาดูกันว่าวิธีการหาเศษจะหาได้จากที่ไหนได้บ้างนะก็คือด่านยาก 12-3 ต้องผ่านก่อนนะ ถึงจะกดล้างได้นั่นเอง แล้วก็ arena นะในร้านค้า arena ก็อันนี้ต้องเลือกเอานะ ระหว่างแบบใครจะปั้นตัวนี้ก็อัพดาวตัวนี้ไปก่อน หรือจะปั้นเซอร์ไนท์ก็หรือจะอัพเฉลี่ยกันก็ได้นะ ถ้าใครแบบปั้นแบบ2อย่าง เพราะว่ามันอยู่ร้านค้าเดียวกันนะ มันต้องแบ่งกันนั่นเอง ก็เศษเซอร์ไนท์ตรงนี้นะ สามารถกดบวกได้นะ ถ้ามีเหรียญเยอะก็กดบวกเพิ่มไปได้เลยนะ 50 เศษก็จะได้ 1 ตัวนั่นเอง แล้วก็เรื่องของตู้สุ่มนะ ในตู้สุ่มก็มีใครดวงดีได้มาแรกๆ ก็จะโอเคนะสำหรับสายควบคุมก็ในทีมก็อาจจะมีสัก1ตัวก็ได้นะทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องแบบเยอะเนาะหรือจะถ้าจะเยอะจริงๆก็แนะนำเป็นแบบสายโจมตีให้เยอะหน่อย สายควบคุมสัก1ตัวแท้งสัก1ตัวก็ได้ในทีมนะ แล้วก็มาดูที่ เรื่องของ ตู้สุ่มแล้ว แล้วก็ตู้สุ่มเศษก็จะมีด้วยนะฮะอยู่ที่ดวงว่าแต่ละคนว่าจะเปิดออกมาได้ไหม ถ้าไม่ได้ตัวนี้ได้ตัวน้ำแข็งก็ปั้นตัวน้ำแข็งก็ได้นะทุกคนหรืออยากตั้งใจอยากจะได้สไนป์จริงๆ ถ้าได้มาค่อยๆ ปรับเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะสำหรับตัวพวกนี้นั่นเองเนาะสำหรับตัวที่ 3 เราก็จะแนะนำเป็นฟูดินเลยนั่นเองช้อนข้าวจนแข็งตัวนี้นะทุกคน ตัวนี้ร่างแรกจะเป็นร่างนี้นะ ก็จะเป็นสายธาตุพลังจิตนั่นเองเนาะร่าง 2เป็นร่างนี้ร่าง 3ร่างนี้นะ แล้วก็เล่นไปจนถึงอัพยาวๆเนี่ย ก็สามารถเอาไปทำแบบร่าง mega ได้เลยนะสำหรับตัวสายควบคุมตัวนี้นั่นเอง เรามาดู skill กันว่าแต่ละ skill เป็นยังไงบ้าง แต่ละ skill เนี่ยจะเป็นสาย Special Attack นั่นเองนะทุกคน Ulti ก็จะเป็นสาย Special Attack หมดเลยนั่นเอง มาดู passive กันนะ passive ของเจ้าตัวฟูดินเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ passive ของมันก็คือเพิ่มอัตราการควบคุม 10%ของตัวเองนะ เมื่อ HP ของตัวเองต่ำกว่า 30%เป็นครั้งแรก ให้โอนความสับสนที่เหลือเนี่ยไปยังโปเกมอนฝ่ายเดียวกันทั้งสองแบบสุ่มเป็นเวลา 2 รอบ เพื่อให้พวกเขาสามารถให้เป้าหมายเนี่ยกลายเป็นหินได้นั่นเอง มีโอกาส 40%นั่นเองนะ ถ้าปลดล็อกถึง 8 ดาวนะสำหรับฟูดินนะ เอฟเฟกของ passive ของมันเนี่ยเพิ่มเติมก็คือหาก HP ไม่ลดลงต่ำกว่า 30%ความเร็วจะเพิ่มขึ้นอีก 20%นั่นเองนะ ก็สำหรับฟูดินเนาะก็จะเป็นการแบบใบนะฮะใบตัวของศัตรูให้แบบติดกลายเป็นหินนั่นเองเนาะสำหรับตัวของฟูดินนั่นเองนะก็เป็นตัวที่น่าเล่นอีกตัวหนึ่งนะทุกคนสำหรับตัวที่แบบอัพไปจนถึง mega ยิ่งทำ mega มันก็จะยิ่งความเพิ่มความโหด เพิ่มความแบบเก่งของมันได้มากขึ้นนั่นเองนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนจะเลือกนะ จะเลือกน้ำแข็งก็ได้ เลือกเซอร์ไนท์ก็ได้ค่ะ ชอบเซอร์ไนท์ก็อัพไปยาวถึง mega ถ้าเลือกชอบฟูดินก็อัพไปยาวจนถึง mega ได้เหมือนกันนะร่าง mega ก็โอเคโหดเหมือนกันนะสำหรับสายควบคุมทั้งหมดที่เราแนะนำเนาะ แล้วอีกตัวหนึ่งนะที่อยากจะแนะนำเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับตัวสุดท้ายที่เราอยากจะแนะนำก็คือยักษ์เขียวนั่นเองนะ หรือทอร์นาดัสนะทุกคนนะ เจ้าตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นสายที่แบบว่าปั่นป่วนอีกเหมือนกันสำหรับตัวเลือกพวกนี้เนาะทั้งหมด 4 ตัวเนี่ยที่เราแนะนำก็คือเป็นเพียงการแนะนำนะฮะถ้าบางคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็อาจจะปั้นตัวอื่นก็ได้ไม่ว่ากันเนาะ skill ต่างๆมันก็เป็นสาย Special Attack เหมือนกันนะทุกคนธาตุบินนั่นเองเนาะ Special Attack หมดเลยนะ มาดู passive กันเลย passive ของเจ้าตัวยักษ์เขียวเนี่ยก็คือการเรียกพายุเฮอริเคนนะคะ3ตัวมารอบๆตัวมันเองเนาะพายุเฮอริเคนคือเอฟเฟกต์พิเศษเมื่อสร้างความเสียหายให้กับพันธมิตรพายุเฮอริเคนเนี่ยแต่ละตัวจะเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะคะ 20%ก่อนแต่ละรอบเนี่ยจะสุ่มสร้างความเสียหาย 1 พายุเฮอริเคนนะคะให้กับศัตรูแนวหน้าและจะระเบิด debuff สูงสุด 2 หน่วยของพันธมิตร 3 คนนะ ต่อศัตรูก่อนแต่ละรอบศัตรูจะได้รับความเสียหายประเภทบินนั่นเองนะ Special Attack เนาะ แล้วก็จะถูกคัดลอกไปยังเป้าหมายโดยรอบเป็นเวลา 3 รอบนั่นเอง ถ้าปลดล็อกเจ้าตัว ยักษ์เขียวถึง 8 ดาวเนี่ย จะเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือศัตรูในเฮอริเคนเนี่ยจะได้รับความเสียหายต่อเนื่องเพิ่มขึ้น 50%นั่นเองนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับ passive ของมันเนาะจริงๆ skill อื่นๆเนี่ยเราเคยรีวิวทำคลิปรีวิวทำคลิปอันนี้ไปแล้วนะสำหรับ skill อื่นๆ ถ้าแบบอยากรู้เนาะก็กดไปดูใน playlist ของการรีวิวโปเกมอนได้นั่นเองนะ ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจแต่ข้อเสียก็คือหาเศษไม่ได้นะคะในตู้สุ่มก็จะยากเนาะ ในตู้ร้านค้า ตู้สุ่มตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีนะคะทุกคนมันจะมีพวก ของตัวอื่นๆนะตัวยักษ์เขียวเนี่ยก็ต้องรอพวกกิจกรรมอีเวนท์ที่มันมีมาให้แลกให้มีร่วมกิจกรรมเพื่อจะได้เศษของมันมานั่นเองเพราะก็ถ้าจะปั้นตัวนี้ก็ยากนะฮะสำหรับสายฟรีสายเติมก็ยังยากเลยเพราะว่าต้องรอแบบเรื่องของ การแลกกิจกรรมอีเวนต์เนาะก็ถ้าแนะนำเลยก็คือ 3 ตัวที่เราพูดไปตอนต้นๆนะฮะก็คือเมกาฟูดินแล้วก็เซอร์ไนท์แล้วก็ตัว ฟิจิโอนะคะ3ตัวนี้สำหรับสายควบคุมก็ในทีมก็อาจจะมีสัก1ตัวก็ได้นะทุกคนแต่บางคนก็อาจจะไม่พอใจเอา2เอา3ก็แล้วแต่นะคะทุกคนนะแต่ความคิดแต่ละคนละกันอันนี้เป็นเพียงแนวนะคะแนวที่เรามาแนะนำเฉยๆเนาะใครจะเชื่อไม่เชื่อหรือใครจะไม่แบบไม่อยากปั้นก็ตามใจนะคะทุกคนนะก็ประมาณนี้สำหรับการแนะนำตัวโปเกมอน สายควบคุมระดับ S นะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ